หลังจากที่ได้ทำคลิปพาไปชม 20 สนามของทั้ง 20 สโมสรพรีเมียร์ลีกลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้รับความสนใจจากท่านผู้ชมเป็นจำนวนมากเลยนะครับ วันนี้ Mrdonutza Football ก็เลยถือโอกาสพาทุกท่านไปที่ประเทศอังกฤษกันอีกครั้ง ไปชม 24 สนามของทั้ง 24 สโมสร ที่จะใช้เป็นสังเวียนฟาดแข่งกันในศึก EFL Championship ฟุตบอลลีกรองของประเทศอังกฤษ ไปดูกันครับว่าแต่ละสนามจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้าง มีความจุผู้ชมมากน้อยเพียงใด เริ่มใช้งานกันตั้งแต่ปีไหน และจะสวยงามและยิ่งใหญ่สู้ฟุตบอลลีกสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ โดยจะขอไล่เรียงลำดับจากสนามที่มีความจุผู้ชมน้อยที่สุด ไปหาสนามที่มีความจุผู้ชมมากที่สุด ไม่รอช้าไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 24 ครับ Kenilworth Road สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของลูตันทาวน์ทีมน้องใหม่ที่ต้องผิดหวังตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกลีกสูงสุดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 12,000 ที่นั่ง เริ่มใช้งานเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 1905 อันดับที่ 23 Kassam Stadium สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ที่คว้าตั๋วจากการเพลย์ออฟจากลีกวันขึ้นสู่แชมเปี้ยนชิพได้เป็นผลสำเร็จ โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 12,500 ที่นั่ง เริ่มใช้งานเมื่อปี 2001 อันดับที่ 22 Home Park สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ Plymouth Argyle โดยสนามแห่งนี้ครับมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 17,900 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1893 อันดับที่ 21 Loftus Road สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ Queen's Park Rangers โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 18,439 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1904 อันดับที่ 20 The Den สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ Millwall โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 21,146 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1993 อันดับที่ 19 Fratton Park สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของปอร์ตสมัธทีมน้องใหม่ที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่แชมเปี้ยนชิพในฐานะแชมป์ลีกวันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยสนามแห่งนี้ครับมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 28,999 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1899 อันดับที่ 18 Swansea.com Stadium สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ Swansea City โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 21,000 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2005 อันดับที่ 17 Turf Moor สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของเบอร์ลี่ อีกหนึ่งทีมครับที่ต้องตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 21,944 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1883 อันดับที่ 16 ครับ Vicarage Road สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของวัตฟอร์ด โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 22,200 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1921 อันดับที่ 15 Deepdale สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ Preston North End โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 23,408 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1878 อันดับที่ 14 MKM Stadium สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ Hull City โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 25,586 ที่นั่ง เริ่มใช้งานเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2002 อันดับที่ 13 The Hawthorns สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ West Bromwich Albion สนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 26,850 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1900 อันดับที่ 12 Ashton Gate Stadium สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ Bristol City โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 27,000 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1887 อันดับที่ 11 แคโรโรด สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ Norwich City โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 27,359 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1935 ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงท็อป 10 กันแล้วนะครับ อันดับที่ 10 Bet 365 Stadium สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ Stoke City โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 30,089 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1997 อันดับที่ 9 ครับ Ewood Park สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของ Blackburn Rovers โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 31,367 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1882 อันดับที่ 8 บรามอนเลน สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด อีกหนึ่งทีมครับที่ต้องผิดหวังตกชั้นจากพรีเมียร์ลีก ลีกสูงสุดของอังกฤษจากฤดูกาลที่ผ่านมา โดยสนามแห่งนี้ครับมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 32,050 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1855 อันดับที่ 7 ครับ Coventry Building Society Arena สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ Coventry City โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 32,609 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2005 อันดับที่ 6 Cardiff City Stadium สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของ Cardiff City โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 33,280 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2009 และเราก็เดินทางมาถึงท็อป 5 กันแล้วนะครับ อันดับที่ 5 Pride Park Stadium สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ Derby County ทีมน้องใหม่อีกหนึ่งทีมครับที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพในฐานะรองแชมป์ลีกวันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 33,597 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1997 อันดับที่ 4 Riverside Stadium สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ Middlesbrough โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 34,742 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1995 อันดับที่ 3 ครับ Hillsborough Stadium สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ Sheffield Wednesday โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 34,835 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1899 อันดับที่ 2 ครับ เอแลนด์โรด สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของ Leeds United โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 37,608 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1898 และสนามที่มีความจุผู้ชมมากที่สุดในฟุตบอล EFL ประจำฤดูกาลนี้ครับก็คืออันดับที่ 1 Stadium of Light สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของซันเดอร์แลนด์ โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมถึง 49,000 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1997 เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เต็มอิ่มกันไปเลยทีเดียวสำหรับ 24 สนามของทั้ง 24 สโมสร ที่จะใช้เป็นสังเวียนฟาดแข้งกันในศึกฟุตบอล EFL Championship ฟุตบอลลีกรองของประเทศอังกฤษ ถึงจะเป็นลีกรองนะครับ แต่ก็เชื่อเหลือเกินว่าชื่อของหลายทีมจะคุ้นหูหลายท่านกันมาบ้างแล้วไม่มากก็น้อย ดูจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ คิดว่าสนามไหนสวยที่สุด ชอบสนามไหนมากที่สุด พอจะสู้กับสนามลีกสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ และในฤดูกาลนี้ครับคิดว่าทีมไหนจะดีพอสามารถฝ่าฟันไปจนเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้บ้าง คิดเห็นอย่างไรก็แลกเปลี่ยนความคิดกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ทาง Mrdonutza Football ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ อยากให้พาไปชมสเตเดียมลีกไหนประเทศไหนก็คอมเมนต์ขอกันมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ